ค่ะ เราจะมาอ่อมไก่เหนียวกันนะคะ วันนี้จะอ่อมไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียว แล้วก็ เราใส่ชีลาวนะคะก็ใบแมงลัก ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมนะคะ อันนี้กำละสิบบาทนะ อย่างละสิบบาท นี่ค่ะ ใส่บวบตะไคร้นะคะ บวบหอม หอมมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี หอมแดง พริกกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็กระเทียม นี่ค่ะ ก็จะ พริกหอมแดงกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าหยอง น้ำปลาร้าผงนัวนะคะ แล้วก็เกลือใส่เกลือนะคะ เราจะไปอ่อมกันเลยนะคะ มาค่ะ เราจะมา ตำเครื่องนะคะ จะหั่นกะทิ ตะไคร้ก่อนนะคะ หั่นตามไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ กินหมดเลยเนาะ หั่นเตรียมเลยนะคะ หั่นผ่าครึ่งจะได้ตำง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ จะได้ตำง่ายๆนะคะ อ่อมไก่เหนียวนะคะ มาจ้าเราเราหั่นผักรอนะคะ จะหั่นผักรอนะคะ นี่ กำละสิบบาท ใส่ต้นหอมนะคะ เราจะใส่ผักแค่นี้นะคะ เราไม่ไม่ใส่อยากกิน อ่อมใส่ ต้นหอมกับผักชีลาวกับบวบหอมแค่นั้นนะคะ นี่ เราจะหั่นไว้ เราจะได้ใส่ทีเดียว พอผักนี้ใส่ได้แป๊บเดียวก็ขึ้นได้ปิดแก๊สนะ จะหั่นไว้นะคะ อืมอืมอืม เอ๊ะ เพราะบ้านเราไม่มี ซิงค์ไม่มีเคาน์เตอร์นะคะ นี่ ก็จะหั่นไว้เตรียมไว้เลยนะคะ ผักชีลาว กำละสิบบาทกำเบ้อเลยนะ โอ้ยตอนนั้นมันแพงกำละสิบบาทโอ้ย นี่ สิบบาทมีประโยชน์นะคะผักชีลาว มื้อนี้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยมีแต่ผัก มีแต่ผักมีแต่ผักกินผัก เราเน้นผักนะคะ มา เราจะหั่นบวบไว้เลย บวบบวบ กินผักย่อยง่ายนะคะเนี่ย ไก่ก็ใส่เป็นพิธี กับข้าวเคลื่อนที่ก็มานะคะ แล้วก็จะหั่นไว้นะคะ หั่นเตรียมไว้รอข้าวเหนียวสุกนะคะตอนนี้นึ่งข้าวเหนียวอยู่ อุ่นข้าวเหนียว เอาให้ บวบก็สิบบาท อย่างละสิบบาท อย่างละสิบบาทนะคะพี่น้องค่ะ นี่หมดเนี่ยสามสิบบาท อันนี้ยังไม่ถึงร้อย หั่นไว้นะคะ เก็บใจ แล้วก็ใส่ข่า เออ กระเด็นกระดอน ข่า โอ้กระเด็นไปไหน นะมาค่ะเราจะ คั่วไก่แล้วนะจ๊ะ พีอยู่ไหนพี ใส่น้ำมันนิดนึง เพื่อไม่ให้ไก่ติด นิดเดียวนิดเดียว จะคั่วเอ้ นี่ ก็จะตามซิวๆนะพี่น้องเลย ผัดไก่กับพริกให้มันนี่ก่อนนะคะ อ่อม อ่อมสไตล์ poppy นะคะ อ่อมไก่สไตล์ poppy นะคะพี่น้องจ้า อ่อมไก่เหนียวน้ำขลุกขลิกนะคะ ใส่พริกกะเหรี่ยง เราจะใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะออมน้ำแบบคุกคิกคุกคิก โอ้ยฉุนพริก รอน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็น้ำเดือดเราใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ปลาร้า ใส่ไปเลย ผงนัว แล้วแต่คนชอบนะคะ ข้างบ้านก็ต่อเติมบ้านยังไม่เสร็จ นี่เราก็รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็รอน้ำเดือดก่อนนะคะ จะใส่น้ำ ปลาร้าปิดตอนลงไป อ่ะ ว่าอะไรอ่ะ ใส่ปลาร้านี่เพิ่มไป ความหอม เราจะมารอน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะโอ้โหแป๊บ นะคะเราจะใส่ผักแล้วนะคะนี่ ผัก อ่อมเรา จะใส่บวบลงไปก่อนนะคะ ไหว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ใส่ไปเลย เน้นผักเน้นผักไม่เน้นไก่นะคะ <coughs> เราเน้นผักนะคะนี่ ทำข้าวต้มให้ลูกชายกินละแล้วก็ มาแกงอ่อมกิน ใส่แล้ว แล้วใส่น้ำนิดนึงนะน้ำคุกคิกน้ำคุกคิก ต้องใส่เยอะนะน้ำเดี๋ยวน้ำผักก็ออกน้ำบวบก็ออก บวบ อ่อมง่ายๆนะคะไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องใส่ให้ครบมีอะไรก็ใส่ไป นะคะ ไหลเดือดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเรามาใส่นี่เลย ชีลาวลงไป ชีลาว ต้นหอมลงไป เราเน้นผักนะคะใส่ผักเยอะๆใส่ใบแมงลักลงไป นะคะ เรามีลูกโดดด้วยนะคะนี่ใส่ไปเลย นี่ จากใส่ผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะอ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่เหนียวอุ้ย นี่ เสร็จแล้วนะคะนี่ อ่อมไก่เหนียว รสชาติได้แล้วปิดแก๊ส นี่ เราใส่ลูกโดดด้วยนะคะนี่ ไก่เหนียวเสร็จแล้วนะคะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ